ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับคนรักบ้านนะครับเป็นไอเดียบ้านครับไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนบ้านสวยบ้านในฝันบ้านงบน้อยนะครับ วันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูบ้านเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับเป็นหลังคาสามสเต็ปนะครับสามห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงแล้วก็ หนึ่งโรงจอดรถนะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านสังขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับทุกท่านครับ ครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปนะครับ มุงด้วยเมทัลชีทสีเขียว อ่อนนะครับ ครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นเสาแต่งด้วย หินทรายนะครับ แบ่งห้องด้านหน้าออกเป็น สี่ล็อกนะครับสามล็อกเป็นตัวบ้านอีกแล้วก็อีกล็อกขวามือเป็นที่สำหรับจอดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูข้างในกันครับครับ นี่ครับตรงระเบียงนะครับระเบียงด้านหน้าครับ สามเมตร สามเมตรห้าสิบคูณสิบสองนะครับ ครับตรงนี้ปูด้วยแกรนิโต้นะครับขนาดหกสิบคูณหกสิบ ลายหินอ่อนนะครับสวยงามครับ ครับบ้านหลังนี้อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างนะครับ ก็เจ้าบ้านไม่ได้จัดทำงบนะครับคือทำไปเรื่อยๆจบก็คือจบนะครับ ตอนนี้งบเจ้าบ้านจ่ายไปแล้วหนึ่งล้านสี่แสนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับหนึ่งล้านสี่แสนครับ นี่ครับ ประตูทางเข้านะครับเป็น ประตูกระจกบานเลื่อนนะครับ ครับขนาดสองเมตรคูณสองเมตรนะครับ กำลังช่างกำลังเข้ามาติดตั้ง ประตูหน้าต่างกันนะครับ ครับนี่ครับเป็นประตูกระจกบานเลื่อนใสนะครับ ครับสีชานะครับช่างกำลัง ออยู่ในช่วงติดตั้งนะครับ ครับห้องโถงนะครับห้องโถงขนาดห้องโถงก็แปดเมตรคูณแปดเมตรนะครับกว้างขวางมากครับเจ้าบ้าน ครับใช้พื้นที่ห้องโถงอย่าง อลังการเลยครับ มาดูงานฝ้าเพดานนะครับเป็นฝ้าหลุมครับทุกคนครับ ฝ้าหลุม สองหลุมนะครับ ติดไฟ ดาวไลท์ หลุมละแปดดวงครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เป็นฝ้าหลุมนะครับที่เห็นไม่ใช่คานนะครับเป็นการตกแต่งฝ้าหลุมนะครับเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวไม่มีคานบนนะครับ ครับนี่ครับให้ผู้ชมได้ดูนะครับเป็นฝ้าฝ้าหลุมนะครับ ครับตัวบ้านข้างในก็ ผนังนะครับตอนนี้อยู่ในงานสีนะครับงานสีครับ ลงสีเป็นสีเทาดำนะครับ ครับแล้วก็ที่ห้องโถงนี่มีช่องหน้าต่างอยู่สามช่องนะครับเป็นกระจกบานเลื่อนขนาดสองเมตร คูณเมตรสิบนะครับสูงเมตรสิบครับสามช่อง ครับช่องละสองบานเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับห้องโถงกว้างขวางมากเลยครับ ครับเดี๋ยวได้พาท่านผู้ชมไปดูห้องนอนนะครับดูกันเป็นคร่าวๆก่อนนะครับถ้าบ้านหลังนี้เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับตอนนี้ให้ดูกันครับห้องนอนหนึ่งนะครับสามเมตรห้าสิบคูณ สี่เมตรนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปูกระเบื้องด้วย ปูโดยแกรนิโต้นะครับขนาดหกสิบคูณหกสิบ ครับเป็นลายเดียวกับห้องโถงนะครับ ติดหน้าต่างสองช่องครับ ขนาดสองเมตรคูณเมตรสิบ แล้วก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับข้างในครับติดไฟดาวไลท์สี่ดวงครับทุกคนครับ ครับนี่ครับตรงนี้เป็นห้องนอนหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวให้พา ดูห้องนอนสองกันเลยนะครับครับ นี่ครับวงกบประตูก็อยู่ที่แปดสิบคูณสองเมตรทั้งสองห้องนะครับห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง ครับเช่นกันครับห้องนอนสอง สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรเช่นกันนะครับแต่ว่าห้องนี้ติด หน้าต่าง หนึ่งช่องนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนขนาดสองเมตรคูณเมตรสิบ เช่นเดียวกับ ขนาดหน้าต่างห้องอื่นๆนะครับ ข้างบนฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ติดไฟดาวไลท์สี่ดวงเช่นกันนะครับ ครับงานสีก็ตอนนี้อยู่ที่สีพื้นนะครับกำลังลงสีพื้นนะครับในห้องนอน ครับเป็นห้องนอนสองครับทุกท่านครับ ครับจากนั้นเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างหลังนะครับเดี๋ยวพาผู้ชมเดินไปดูข้างหลังครับ ครับผ่านมาตรงนี้เป็นห้องห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่ขนาดสี่เมตรคูณเจ็ดเมตรกว้างขวางมากครับ ครับ ก็มีเคาน์เตอร์นะครับเป็นรูปตัว L นะครับมีซิงค์ล้างจานสองหลุมนะครับแล้วก็ติดหน้าต่างหนึ่งบานนะครับ บานเมตรยี่สิบ คูณเมตรสิบนะครับแล้วก็ตรงผนังก็ติด กระเบื้องนะครับสูงขึ้นมาประมาณสองเมตรนะครับเป็นขนาด สามสิบคูณสี่สิบนะครับ ครับจากนั้นด้านบนก็ ทาสีเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ติดไฟดาวไลท์ในห้องนี้ก็แปดดวงครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ครับนี่คือห้องครัวนะครับทุกท่านครับ ครับให้ได้ดูกันครับ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงนะครับเสียงของเมทัลชีตนะครับ โดนแดดครับเมื่อกี้ ไม่มีแดดพอแดดออกมาเมทัลชีตก็ดังลั่นเลยครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมต่อไปผมให้ดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องนอนสามก่อนนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับช่างกำลังทำประตูนะครับ เป็นประตูไม้สนนิวซีแลนด์นะครับ สวยงามมากครับนี่ครับให้ดูประตูนะครับ งานประตูนี่ช่างบอกว่ารับติดตั้ง บานละสามร้อยห้าสิบนะครับ ตรงนี้ผมถามช่างครับงานประตู ครับตรงนี้เป็นห้องนอนสามนะครับท่านผู้ชมครับ สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร เช่นเดียวกับห้องนอนหนึ่งและสองแต่ว่าติดหน้าต่างหนึ่งช่องนะครับเมตรยี่สิบคูณเมตรสิบแล้วก็ติดเป็น ช่องรับแสงนะครับ ครับ ประมาณ หกสิบ คูณเมตรสี่สิบนะครับตรงนั้นครับแล้วก็ฝ้าเพดานเป็นฝ้าฉาบเรียบครับทุกคนครับติดไฟดาวไลท์สี่ดวงนะครับแล้วก็ พื้นห้องก็ เป็นแกรนิโต้ขนาดหกสิบคูณหกสิบเหมือนห้องอื่นนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ได้ดูห้องน้ำกันครับทุกคนครับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำต่อยื่นออกไปด้านหลังของตัวบ้านนะครับ พื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกสองห้องนี่ก็สิบตารางเมตรครับให้ดูกันครับงานห้องน้ำก็ ติด กระเบื้องปูพื้นเป็นกระเบื้องหยาบสีน้ำตาลนะครับมีสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ ติดโมเสสแล้วก็กระเบื้องลายโมเสส ที่ผนังนะครับ แล้วก็มีช่องรับแสงครับมีชักโครกมีฝักบัวอาบน้ำครับฝ้าเพดานก็เป็นฝ้าฉาบเรียบ ติดไฟดาวไลท์หนึ่งดวงนะครับ ครับนี่เป็นห้องน้ำนะครับห้องที่หนึ่ง ครับแล้วก็มาดูห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ครับก็ ตกแต่ง ลวดลายกระเบื้อง แตกต่างจากห้องที่หนึ่งนะครับ ครับนี่ครับติดกระเบื้องข้างผนังสวยงามมีราว แขวนผ้ามีอ่าง ล้างมือ ล้างหน้านะครับแล้วก็ ติดชักโครกนะครับ สำหรับพื้นก็ลง กระเบื้องหกสิบคูณหกสิบนะครับเป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกับห้องที่หนึ่งนะครับ ครับนี่ครับ ครับขนาดประตูก็แปดสิบคูณสองเมตรนะครับ ครับ ตรงนี้ที่ห้องครัวนะครับ เป็น อ่าตรงนี้เคาน์เตอร์ตัว L นะครับ ครับทุกคนครับ ครับแล้วก็มีประตูออกด้านข้างนะครับขนาด แปดสิบคูณสองเมตรนะครับ ทำจากไม้สนนิวซีแลนด์นะครับตัวบานประตูนะครับนี่ครับผมออกมายืนอยู่ข้างนอกแล้วนะครับทุกคนครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับ เป็นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้พื้นที่สามเมตรห้าสิบคูณสิบ สิบหกเมตรเลยนะครับ ทุกท่านครับ ครับนี่ครับงานก็กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ เปอร์เซ็นต์งานก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวบ้านหลังนี้ถ้ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวผมจะพาผมจะได้กลับมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับถ้าสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องตาอ๊อด for fun เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป คลิปต่อไปด้วยครับ ครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ